สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL นะ ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวละครอ่ะเป็น Gundam นะครับ Gundam EX นะเป็นตัว รุ่นแรกเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจ ผมไม่ใช่แฟน Gundam ผมไม่เคยดูสักภาคเลย เพราะงั้นผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Gundam เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ ไม่ใช่ล่วงหน้าสิ ขออภัยนะครับ ก็คือหายไปสักพักใหญ่ๆ เนื่องจาก ยุ่งนะครับ ยุ่งวุ่นวายมากๆในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเกมนี้ก็เป็นเกมไม่ใช่เกมหลักของผม เพราะงั้นก็เลยอาจจะ ค่อนข้างจะเจียดเวลามาให้ยากหน่อย แล้วก็พยายามจะทำอยู่นะฮะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัว Gundam นี้นะทำอะไรได้บ้างนะครับ ขออนุญาตเปิดเป็น หน้าที่ได้เห็น skill เวอร์ชันแบบเต็มๆตอนที่เลเวลตันนะครับ เหมือนเดิมนะ ดูกันที่ skill นะครับ มีทั้งหมด สี่ skill skill แรกจะเป็น Beam Saber คือโจมตีระยะประชิดไปเลยนะครับ ระยะ หนึ่ง ช่องนะครับทำ power อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ใช้ อี เอ็น สิบแปดแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส cri ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มี ข้อ restriction หรือว่าการใช้งานนะครับ ถ้าจะโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยก็ damage ลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็เหมือนกัน กับ skill ที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็น beam แต่ว่าเป็นระยะไกลนะครับ ระยะอยู่ที่ สองถึงสี่ ช่อง power ลดลงไปอีกนะครับ เหลือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ใช้ อี เอ็น สิบแปด เท่ากันนะครับ แม่นยำร้อยหนึ่ง แต่อันนี้ไม่มีค่า cri นะครับ โจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ใต้น้ำก็ damage ลดลงครึ่งหนึ่งนะ ต่อมา skill สามนะครับ skill สามระยะ สองถึงสี่ ช่องเหมือนกันก็เป็นระยะ โจมตีระยะไกลนะ ทำ power ได้ สี่พันสองร้อย นะครับ อี เอ็น ยี่สิบสี่ แม่นยำลดลงนะครับ แม่นยำเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีเอฟเฟกต์นะครับทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ย mobility นะครับลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn mobility เป็น stat stat หนึ่งของตัวหุ่นนะครับ ตัวหุ่น Gundam มีผลทำให้ Gundam เนี่ยมีอัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าถ้าค่านี้ลดลง อัตราหลบหลีกก็จะลดลงตามไปด้วยนะ แต่ก็ ไม่รู้ว่า มันไม่มีอธิบายแบบชัดเจนว่าคำนวณยังไงในการที่จะไปเพิ่มค่าหลบหลีก ด้วย stat นี้นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมันมีผลเยอะขนาดไหนกับการที่มันเป็นลด stat นี้ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็รู้ไว้ก่อนว่าโอเค มันมี debuff นี้อยู่นะครับสำหรับตัวละครนี้ ต่อมานะครับ skill สุดท้ายเป็น skill ท่าไม้ตายนะครับระยะ หนึ่งถึงสี่ ช่อง power สูงสุดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้สูงมากนักนะ ใช้ อี เอ็น สี่สิบสอง นะครับแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น absolute hit นะครับ ก็คือ เท่าที่ดูท่าไม้ตายทุกตัวเป็น absolute hit หมด แล้วก็ไม่สน damage reduction ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เหมือนกันนะ แต่จะมีต่างกันตรงที่บรรทัดที่ สาม นะครับ ตัวนี้ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ย พลังโจมตีนะครับลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้เวลา หนึ่ง turn ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะ ส่งผลให้คิดว่าอาจจะไปลงกับด่านบอสที่มันโจมตีแรงๆ อย่างเช่นด่าน Expert เนี่ยทำให้เราแทงได้จำนวนฮิตมากขึ้นนะครับสำหรับการใช้ skill นี้ มาดูกันที่ skill ติดตัวนะ skill ติดตัวแรกนะครับเพิ่ม Max เอช พี ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเพิ่มหลบหลีกนะครับ อันนี้คือเพิ่มหลบหลีกตรงๆเลยนะ ไม่ได้เพิ่ม stat mobility นะครับ เพิ่มหลบหลีกตรงๆ ซึ่ง ในหน้า stat มันก็ไม่ได้เขียนว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะไปดูตรงไหนได้นะครับ ตรงเนี้ย ไม่มีเลยนะ เอาเป็นว่ารู้กันว่าเพิ่มอัตราหลบหลีกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า mobility ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็น stat ที่บอกว่าส่งผลให้ค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่า ถึงแม้จะเพิ่มหลบหลีก หลายอย่างเหลือเกินนะครับ แต่ผมไปเทียบดู stat base stat ของ mobility ตัว Gundam ตัวนี้เนี่ย อย่างเช่นผมไปเทียบกับบาบาทอสนะครับบาบาทอสมีค่า base stat ลบไอ้ค่า mobility สูงกว่าอีก ถึงแม้จะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสู้บาบาทอสไม่ได้เลย ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยไม่มั่นใจว่า เอ่อ ถ้าหลบเองเพียวๆ คิดว่าก็ยังลำบากอยู่ดีนะครับสำหรับ Gundam ตัวนี้ แล้วก็ดูรวมๆไปก็เหมือนกับจะเป็นตัวที่ เอ่อ เรียกว่าสาย balance นะครับ เนื่องจากมันไม่ดูจะไม่สุดไปสักทางเลยนะ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างโอเค มันจะไปจริงๆจะไปเก่งที่ตัวนักบินมากกว่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะ รีวิวเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเล่นด่านที่จะเล่นได้นะครับ ลงด่านที่เป็นด่านบินกับด่านที่เป็นเล่นในทะเลเนี่ยลงไม่ได้เลยนะครับ ส่วนด่านใต้น้ำลงได้แต่ว่าความเร็วไม่ใช่ความเร็วระยะในการ เดินเนี่ย ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ หลักๆเล่นได้ดีก็จะเป็นอวกาศกับ กราวก็คือพื้นดินนะครับ ภาคพื้นดินนะ ก็โดยรวมอย่างที่บอกคือเป็นตัวละคร เป็น Gundam ที่ออกแนวไปทาง balance แต่ก็ยังใช้งานได้นะ ผมว่าจะไปเก่งที่นักบินมากกว่า เดี๋ยวมาดูนักบินกันอีกคลิปหนึ่งนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ